สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ฟาดแรง ดึงวิก ปวิน ฟาดแรง ลีน่าจัง ดึงวิกผมแพรรี่ ต่ำทรามจริง ดูถูกศักดิ์ศรี เหยียดเพศ ปวิน ฟาดแรง ลีน่าจัง ดึงวิกผมแพรรี่ ต่ำทรามจริง ไม่ให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ ดูถูกศักดิ์ศรี เหยียดเพศ สะท้อน ไม่เคยได้รับการอบรม เรื่องการเข้าสังคม กลายเป็นดราม่าเดือด เมื่อแพรรี่ไพรวัลย์ วรรณบุตร เดือดจัด ไลฟ์เฟซบุ๊กกลางดึก หลังถูกลีน่าจัง ดึงวิกผมจนหลุด ระหว่างถ่ายทำรายการของมดดำ พิธีกรชื่อดัง ถึงกับเสียความรู้สึกไม่ให้เกียรติกัน เพราะแพรรี่รักวิกผมมาก เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ รองศาสตราจารย์ประจำศูนย์ วิจัย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยโตเกียว โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าว ระบุว่า เหตุการณ์ดึงวิกเมื่อคืนที่ลีน่าจังทำกับแพรรี่นั้นต่ำทรามจริง ไม่ให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ ดูถูกศักดิ์ศรี เอาจริงๆ นี่มันเป็นการเหยียดเพศ และสะท้อน โฮโมโฟเบีย อาการเกลียดหรือกลัวผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ จากผู้หญิง สเตท รุ่นย่า ที่ไม่เคยได้รับการอบรมเรื่องการเข้าสังคมใดๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ